ครับคุณบัญชา วิญญรัตน์นะครับ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนนะครับ ผู้ดำเนินยอดนิยมนะครับ Popular Vote เรามาดูกัน
ฉันชอบที่นี่จังเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนมันเป็นที่ของเรายังไงก็ไม่รู้
เธอกับเขาและรักของเรา
ไม่วุ่นวาย ไม่มีคนรู้จัก และที่สำคัญ มันเป็นที่ที่นายพาฉันมา
เอาละครับ Popular Vote นะครับ สาขาละครไทยยอดนิยมได้แก่ เธอกับเขาและรักของเราครับ โพลีพลัสนะครับ สุดยอดเลยฮะ อันนี้เป็น รางวัลที่ประชาชน โหวตกันเข้ามานะฮะ นี่คือสุดยอดละครไทยยอดนิยมในปีนี้นะครับ นั่นครับ เธอกับเขาและรักของเรานะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นสาขา Popular Vote สาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมนะครับผู้มอบช่อดอกไม้ครับ
ดังนี้ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 4 ตอนศึกนันทบุรี
ฟ้ามันได้ลิขิตมาแล้ว
ปัญญาเรณู
จังใดจังใด มันก็ต้องได้
สถิติที่เขาสำรวจกันมา ผู้ชายจะตายก่อนผู้หญิง7 ปี
30 กำลังแจ๋ว
เป็นจริงเราก็จะตายไปพร้อมๆกัน ไม่ดีเหรอพี่
ซักซีดหวยขั้นเทพ
แกคิดว่าแนนมันโกหกเหมือนกับที่ผัวแกคิดหรือเปล่า
ลัดดาแลนด์
ยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับ Popular Vote สาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมได้แก่30 กำลังแจ๋วครับ30 กำลังแจ๋วนะครับ กับโดยพี่ คิงนะครับ สุดยอดมากครับ หนังน่ารักมากนะครับ พี่สมจริงศรีสุภาพนะครับ กลับมากำกับภาพยนตร์แล้วก็ นิยมทันทีเลยนะฮะ เสียงปรบมือดังๆให้กับสาขานี้ด้วยนะฮะ
ครับ ก็ ทีมงาน M59 นะครับ แล้วก็ นักทีมงานและก็นักแต่งทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณครับทุกเสียงโหวตขอบคุณ Kom Chad Luek นะครับ รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราตั้งใจทำงานดีมากยิ่งขึ้นขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดมากครับ เราก้าวมาถึงรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นรางวัล ยอดนิยมขวัญใจมหาชน ผมก็ไม่รู้ไม่มี VTR อะไรทั้งนั้นนะฮะยื่นซองกันให้เลยนะฮะดังนั้นผมขอเชิญนะครับคุณสันประชากรนะครับขึ้นมาเชิญดอกไม้นะครับ แล้วก็ขอ เรียนเชิญนะครับคุณธนชัยนะครับสันติชัยกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนมาเป็นได้รับรางวัล Kom Chad Luek อวอร์ดครั้งที่ 9 นี้นะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานประกาศและมอบรางวัล Kom Chad Luek อวอร์ดครั้งที่ 9 นะครับทาง Kom Chad Luek แล้วก็ทีมงานนะครับทุกคนยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของความภาคภูมิใจกับความสำเร็จของทุกๆท่านในค่ำคืนนี้หวังว่าทุกท่านนะครับก็คงจะเป็น
ครับ ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ และพี่ดาราศิลปินนะครับ เชิญรับประทานอาหารด้านนอกได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ ดาราศิลปินนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้มีอาหารเชิญทานด้านนอกได้เลยนะครับ
ไหนนะหนึ่งสอง อีกทีหนึ่งนะคะหนึ่ง โจ้มายืนข้างหมวยดิ หนึ่งสอง ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ เอามาเร็ว ไม่เข้าหรอ แล้วกล้องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ก้องเดี๋ยวขอกล้องนี้กล้องพี่บีนิดนึง อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ อ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีไม่ชัดอีกทีไม่ชัดไม่ชัดหนึ่งสองสามเย้
คนนี้ดูแลคิวคนนี้
ปิยะปิยะ
ป้องคนนี้ดูแลคิวคนนี้
เนี่ยไม่เคยได้คิวเลย โอ้ยเต็ง แน่นมากเลยใช่ไหม
ถ่ายรูปกับรางวัล ใช่ใช่ พี่หมวยถ่ายรูปเดี่ยวรูปนึงอ่ะ พี่มัม
ได้
พี่มัมมี request ค่ะถ่ายกับพี่บี้รูปนึง ให้มั่มถือป้าย
ร้องเพลง
โอเคได้ไหมดู